เปิดข้อความสุดท้ายผู้กำกับการเบิ้ม พิมพ์ไปแชทกลุ่มก่อนปลิดชีพตัวเอง วันนี้เราจะพาไปเปิดข้อความสุดท้าย ผู้กำกับการเบิ้ม หรือผู้กำกับการวชิรา ยาวไทยสงฆ์พิมพ์ไปแชทกลุ่มก่อนปลิดชีพตัวเอง วันนี้ สิบเอ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน พิธีพระราชทานเพลิงศพ พลตำรวจโทศิวกรสายบัวเสร็จสิ้นลงแล้ว ท่ามกลางความโศกเศร้าและความคิดถึง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า เมื่อมีเพื่อนข้าราชการตำรวจบางนายถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ด้านพลตอต่อศักดิ์สุวิมลได้เป็นประธานนำข้าราชการตำรวจในการวางดอกไม้จันทน์ จากนั้นเพื่อนข้าราชการตำรวจทยอยวางดอกไม้จันทน์ ซึ่งพิธีถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ และล่าสุดมีรายงานข่าวด่วน ผกก.วชิรา ยาวไทยสงฆ์ หรือผกก.เบิ้ม ผกก.สอง บก.ทน ผู้บังคับบัญชาสารวัตรแบงค์ และเป็นคนที่โทรศัพท์ตามให้ไปบ้านกำนันนก ปลิดชีพตัวเองคาบ้านพักย่านจังหวัดปทุมธานี โดยญาติได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันเสียชีวิตระหว่างทาง นอกจากนี้ทางด้านอมรินทร์ได้มีรายงานว่า ผกก.เบิ้มพิมพ์ไปในแชทกลุ่มไลน์ลาครั้งสุดท้ายของเพื่อนนักเรียนตำรวจรุ่น ห้าสิบห้า บอกว่าจะฆ่าตัวตาย ซึ่งเพื่อนๆก็เข้ามาให้กำลังใจ และไม่มีใครคาดคิดว่าผู้กำกับการเบิ้มจะเลือกจบชีวิตแบบนี้